So close to his first Arsenal goal.
เฮ้ยเอาดิเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โห
เออ อืม
ครึ่งหลังนะเว้ยถ้าหากว่ายิงตรงกรอบแล้วโกรับไม่ ได้นะ
So close to the opening goal.
ยังไงก็ชนะคะแนนมา ใสๆ
Bukayo Saka rising high.
เอ้าแล้ว ถ้ามันติดมือโกล่ะ
A sumptuous delivery from Bellerin.
ก็ไม่เข้าประตู
เอ้าแล้วถ้าใช้เข้าประตูล่ะ
ก็ต้องไม่ติดมือโก
โอ้เฉียบแหลมว่ะ
เฮ้ยดู
เอ้ย
มันเข้าแล้ว
Baron
เห็นไหม
League is
สุด
พูด
over.
ยอดสุดยอด
ยังไม่ทันขาดคำเลย
Is resumed by the
โอเค เลยเยี่ยมมากเลยเพื่อน
เชื่อฉันยัง
Pierre-Emerick Aubameyang.
เฮ้ยไปละ
โอเคโชคดี โชคดี
Arsenal take the lead at Old Trafford. Manchester United 0,
อีกลูกอีกลูกอีกลูกดิโอ้โห
Arsenal 1.
เอาลูก กระโดดกระโดดนั่นแหละ อัพดาบก่อนค่อยไปตีบอส ปะโถมาพอเล่นเอง
ไม่เอาพ่อเล่นแล้วก็ไม่วาง
ตาเดียวนะ
ก็ได้ค่ะแต่ว่าอย่าให้แพ้ละกัน
แน่นอนไม่แพ้หรอก ระดับเซียนวิชัยแพ้ได้ไง
คุณมาแล้ว
เอ้าที่รัก
นี่คุณรู้ไหมที่คุณบอกว่าทองจะขึ้นวันนี้มันขึ้นจริงๆนะ แล้ววันนี้ฉันเลยเอาทองไปขายคุณรู้ไหมว่าได้ตังค์มาตั้งเท่าไหร่
แน่นอน เท่าไหร่นะ
อุ้ยได้กำไรมานี่
โอ้
30,000 คุณอุ้ยขอบคุณมากนะวิเคราะห์แม่นมากมากเลยอะ
โห เชื่อเซียนวิชัยหรือยังล่ะ เชื่อเซียนวิชัยแล้วหรือยังล่ะ
วิชัย วิชัย วิชัย
อะไรนะป้า ฮะ
เรียกแบบนี้ไม่เรียกยายไปเลยล่ะเดี๋ยวโดนดีเดี๋ยว
ล้อเล่นพี่ยุพา
เอาละเอาละมัวแต่เถียงกันอยู่ได้ นี่เรากำลังจะกำหนดเกณฑ์และนโยบายข้อมูล และเข้าใจนิยามข้อมูลที่ถูกต้องตรงกัน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ดี มีคุณภาพ แล้วก็นำข้อมูลเนี่ยไปใช้วิเคราะห์และวางแผนต่อไปได้นะ ไหนลองพูดมาสิพ่อเซียนวิชัย
ใช่ใช่ใช่
อ่ะในกรณีนี้นะผมคิดว่า เราควรจะรวบรวมข้อมูลกันก่อน ถาม CIO และ DEO นะและเดี๋ยวเราก็แยกย้ายกันเจอกันทางหน้านะ
อย่าเพิ่งไปสิครับใจเย็นๆครับ มาทำความเข้าใจกันก่อนครับ จริงๆแล้วการกำหนดนโยบายข้อมูลภาครัฐนั้นสามารถทำได้2รูปแบบครับ คือนโยบายข้อมูลสำหรับสาธารณะเป็นการแจ้งให้สาธารณะทราบถึงนโยบายและการจัดการข้อมูลของหน่วยงานและนโยบายข้อมูลสำหรับภายในหน่วยงานเป็นการสื่อสารให้ทุกคนทราบและเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตนเองในการจัดการข้อมูลซึ่งนโยบายข้อมูลที่ดีต้องครอบคลุมตลอดวงจรชีวิตข้อมูลแต่ต้องคำนึงถึงหน่วยงานภายนอกที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
เมื่อเราได้นโยบายมาแล้วอะค่ะ เราจะเอาไปทำยังไงต่อคะ
เมื่อองค์กรของเราประกาศนโยบายนะครับกิจกรรมหลักที่ต้องดำเนินการก็จะต้องจัดทำบัญชีข้อมูลสำรวจและระบุชุดข้อมูลสำคัญภายในหน่วยงานต่อมาก็จะต้องทำการจำแนกข้อมูลคือกำหนดหมวดหมู่ข้อมูลกำหนดชั้นความลับของข้อมูลว่าเปิดเผยได้หรือไม่กำหนดแนวทางบริหารจัดการข้อมูลที่มีประสิทธิภาพเพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีคุณภาพน่าเชื่อถือและปลอดภัยสามารถบูรณาการและใช้ประโยชน์ข้อมูลร่วมกันทั้งภายในหน่วยงานและข้ามหน่วยงานได้อย่างเป็นระบบ
ทีเนี้ยเข้าใจหรือยังคะพี่เซียนวิชัย
เข้าใจแล้วครับ
นโยบายข้อมูลภาครัฐจัดการข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ข้อมูลที่มีคุณภาพนำสู่การพัฒนาประเทศต่อไป สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ DGA Contact Center หรือที่ www.dga.or.th ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐนะครับ ผลิตโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน